เลยหมาตัวนี้
ช่วงนี้นะคะ ที่สวนของเรามะนาวไร้เมล็ดเขาดกมากๆเลยทุกคน อันนี้เขาเรียกว่ามะนาวตาฮิตินะคะแม่นิ่มปลูกไว้ประมาณ10กว่าปีแล้ว แต่ว่าปลูกลงดินค่ะ สมัยก่อนเนี่ยคิดไว้นะคะว่าเดี๋ยวจะปลูก มะนาว ในสวนกล้วยตอนนี้เป็นป่ากล้วยผสมมะนาวไปแล้ว จะบอกว่าเขาดกมากๆและลูกใหญ่มากๆเลยนะ ตาฮิติเนี่ยเขาไม่มีเมล็ดนะคะเนี่ยค่ะ ลูกเขาใหญ่นะคะ แล้วก็รสชาติดีมากๆเลย เราเลยปลูกจริงๆเราปลูกไว้เยอะค่ะหลายพันต้น แต่ช่วงนี้เหลือประมาณ100เนาะเพราะว่าเขาเวลาเขาลงดินเนี่ยเขาออกลูกยากมาก แต่ว่าในสวนกล้วยเนี่ยเราอันนี้เราเป็นกล้วยน้ำว้ากาบขาวเนาะ ก็ ค่อนข้างประสบความสำเร็จเนาะช่วงก่อนสมัยก่อน แต่ตอนหลังเนี่ยไม่ค่อยได้มาอยู่เมืองไทย ก็ไปอยู่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่ก็เลยรกนิดหน่อยค่ะ แต่ตอนนี้ก็มีคนดูแลแล้วนะคะพี่สะใภ้เขาดูแลตรงนี้ก็เลยเตียนนะก็เลยเตียนแล้วก็เขาก็ปลูกผักปลูกหญ้าทุกอย่างเพื่อที่จะเอาไว้ขายนะคะ นี่ค่ะ ก็กล้วยก็ออกปลีนะคะ ก็ออกลูกใหญ่ลูกดกค่ะ แล้วก็มะนาวก็ออกลูกดกเช่นกันนะคะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆทำอะไรไว้นะคะ เสริมสร้างถ้าเรามีความสุขในการปลูกเนี่ย ถ้าเกิดเราชอบอะไรก็ปลูกอันนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้คิด ซีเรียสอะไร แต่ถ้าเกิดเราจะทำธุรกิจเราก็ต้องปลูกอย่างเดียวให้มันเยอะๆไปเลยเนาะอย่างแม่นิ่มเนี่ยปลูกเพื่อความสุข เพราะว่าอยากปลูกอะไรก็ปลูกเพราะปลูกเพื่อความสุขขายก็ได้ไม่ขายก็ไม่เป็นไรก็เอาไว้ให้แจกกันกินที่บ้านนะคะ พี่น้องลูกหลานนะคะ เพื่อที่จะมีอะไรทำนะคะแม่นิ่มเนี่ยทำไว้อย่างนี้เลย จะบอกว่ามันประสบความสำเร็จ ที่ประสบความสำเร็จก็คือความสุขนั่นเอง เรื่องเงินน่ะการทำเกษตรน่ะมันยากมากเลย ถ้าเกิดเราทำหลาย ๆ อย่างนู่นนิดนี่หน่อยมันจะไม่ได้อะไรเนาะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆน่ะอยากจะทำแบบธุรกิจเพื่อนๆจะต้องปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยเยอะๆเพราะว่าเราไปขายทีจะได้ไปส่งแม่ค้าได้ เพราะเราถ้าเกิดเราทำนิดหน่อยเนี่ยของนิดหน่อยไปส่งแม่ค้าก็ไม่ได้ค่ะ แล้วก็ไปขายที่ตลาดเราต้องไปขายที่ตลาดเอง แต่ว่าถ้าปลูกเยอะๆเนี่ยเราสามารถที่จะไปส่งให้แม่ค้าที่ตลาดได้นะคะเพื่อนๆนะถ้าเกิดใครอยากทำก็ลงมือทำเลย ไม่ต้องไปรอเวลานะยิ่งรอเวลาแล้วก็ต้นไม้เราก็ยิ่งโตช้าเนาะเห็นไหมดกมากๆเห็นไหมคะทุกคน ลองดูนะ ถ้าเกิดใครอยากได้พันธุ์กล้วยมาขุดที่สวนของแม่นิ่มได้เนาะ ก็แม่นิ่มก็ให้เลยมาขุดเองนะ ไม่ขุดให้แล้วก็ไม่ส่งด้วย เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นบ้านเราไกลในเมืองค่ะ เพราะหลาย ๆ คนก็อยากได้พวกบอนสีอะไรของฟาร์มคุณแม่เป่งหรือว่าสวนของแม่นิ่ม เราไม่มีเวลาที่จะไปขนาดนั้นนะคะ ตรงที่ตรงนี้แม่นิ่มให้พี่ชายค่ะ ให้เขา รื้อเอาแล้วก็ปลูกเอาให้เขาปลูกเนี่ยค่ะ ให้เขาปลูกกระชงกระชายของเขาไปฝั่งนี้เนาะ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนเนาะทุกคนถ้าเกิดอยากมาเที่ยวก็มาเนาะตอนนี้รกไปหน่อยนะตอนนี้พี่สะใภ้เขากำลังทำนะเขาเก่งมากค่ะเขาขยันมากเขาทำสวน ให้สะอาดแล้วก็ทำทุกอย่างให้มีผลผลิตเพื่อเอาไปขายได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ